เวลานั่ง
ถลกขึ้นมาฮะ เป็นเสียงผู้หญิงฮะ
การถ่ายภาพนูดเนี่ยต้องถ่ายแบบ2 ต่อ 2
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่เห็นหยาดหายหน้าหายตาไปนานไม่ใช่เพราะว่าโดนฤทธิ์ของแม่หญิงรำพึงจนมาทำงานไม่ไหวนะคะแต่ว่าหยาดแอบไปเช็คเรตติ้งเรื่องบ่วงบาปมาค่ะได้คะแนนสงสารมาเพียบเลยต้องขอขอบคุณแฟนทุกคนเลยนะคะส่วนพี่พลอยก็เรตติ้งชนะเลิศเหมือนกันมีงานละครเรื่องใหม่มาให้ดูอีกแล้วแต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรต้องไปติดตามชมหลังข่าวดีๆข่าวนี้ค่ะ
เพื่อความเป็นสิริมงคลและเอาฤกษ์เอาชัยในปีงู และเดินหน้าเข้าสู่วันเกิดสถานีช่อง 3 เมื่อเช้านี้ที่ช่อง 3 จึงจัดพิธีบวงสรวงศาลพระภูมิเจ้าที่ และศาลพระพรหมที่อาคารมาลีนนท์ค่ะ โดยมีคุณประสานมาลีนนท์รองประธานกรรมการบริหาร และรักษาการกรรมการผู้จัดการเป็นประธาน คุณประวิทย์มาลีนนท์และคณะผู้บริหารช่อง 3ผู้จัดละครอาจิมมยุรชาติอายุ แม่ก้อยคาริกา พี่ไก่วรายุทธพี่ดาหทัยรัตน์ พี่หน่อง พี่กอบสุข ดาวพอฤทัย เป๊ปนภสิทธิ์และเอิญนิธิพัฒน์รวมถึงพี่สรยุทธด้านนักแสดงก็มีพระนางเฟิร์สเอกพงษ์น้ำฝนพัชรินตั้มสรันและพราวการันชิดา มาจากละครรักข้ามเส้น จอยเรลนี ไม้วริศและแม็กพงพีระ ทั้งหมดร่วมด้วยเหล่าพนักงานช่อง 3 ที่เข้าร่วมพิธีกันอย่างพร้อมเพรียงเลยค่ะ
บรรยากาศการไหว้พระพรหมแล้วก็ศาลพระภูมินะครับก็มีทั้งผู้บริหารผู้จัดแล้วก็ นักแสดงอย่างพวกเรานะครับ มากันเยอะแยะเลยก็ดีครับ เป็นสิริมงคลแก่ตัวเราเอง แล้วก็แก่ช่อง 3 ของเราครับ
พวกเรา M Thailand ก็มาครั้งที่2เนาะก็รู้สึกเป็นสิริมงคลมากครับ
เราปฏิบัติมาทุกๆปีนะคะ แล้วก็จะได้มอบสิ่งที่เป็นสิริมงคลนี้ค่ะ ให้กับท่านผู้ชมทางบ้านซึ่งเป็นแฟนของช่อง 3 เราด้วยค่ะ
จะมาขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลให้การงานราบรื่นนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะละครก็อยากให้เป็นที่ถูกใจของท่านผู้ชมค่ะค่ะ
ยิ่งผู้จัดมือทองฝังเพชรพี่หน่องอรุโนชาด้วยแล้ววันนี้ยิ่งขอพรพิเศษกว่าใครค่ะ เพราะเริ่มต้นผลงานโบแดง ฉลอง 43 ปีช่อง 3 fitting ละครเรื่องใหม่มาดามดัน และเรื่องนี้ก็ยิ่งเปรี้ยวแซ่บจี๊ดสุดขั้วเมื่อลงตัวได้นางเอกแม่เหล็กพลอยเชอร์มานมาเป็นนักปั้นขั้นเทพ มาดามพุซซี่ที่อาสาดันดันดันหนุ่มอ้อซอกกราว ให้กลายมาเป็นซุปตาเนื้อหอมของวงการบันเทิงไทย เรื่องนี้จะได้เห็น before and after ของหนุ่มหล่อมาริโอมาเรอร์กันสนุกแน่นอนค่ะ รวมทั้งรักข้ามรุ่นกับสาวพลอย ในลุค soft ๆเบาๆ แซบซ่า ที่ซ่อนความสวยและความเก่งเอาไว้ แต่ยังใจแข็งไม่ยอมรับรักหนุ่มผู้ดีอันวิทยาซักที เรื่องนี้แค่เห็นเซตนักแสดงวันแรก ก็การันตีได้แล้วว่ามาดามดัน แซบโยแน่นอนค่ะ
แต่ชื่อว่าพุชชี่หรือว่าพัดศรี
ใช่ฮะ
ก็เป็นเจ้าแม่เจไดแห่งวงการบันเทิงนี่เองค่ะน้องโอ้ก็เป็นเทพกรีกแห่งอีสานค่ะซึ่งพลอยไปหาตัวมาได้อะไรเงี้ย
ใช่ครับในเรื่องชื่อ
อืม
Next ครับ Next ก็เป็นเด็กต่างจังหวัดอะไรเงี้ยแล้วก็ชอบเตะฟุตบอลอะไรเงี้ยแล้วก็
ใช่ หล่อมากเท่มาก
วันหนึ่งก็มาเจอมาดามดันก็เลยเห็นแววก็เลยจะดันเป็นดารา
ใช่ ชวนเข้าวงการซะหล่อขนาดนี้ค่ะโอ้โหเสื้อผ้า ถูกใจเชอร์มานมากที่สุดมาดามพุชชี่ไม่ได้ค่ะเจ้าแม่วงการบันเทิงนะเออดันซุปตามาแล้วไม่รู้กี่คนป้านางไลมาแล้วไม่รู้กี่คน
จัดเต็ม อ้าวแน่นอนฮะ ใช่ฮะ ครับ
แล้วก็ฤทธิ์เดชนางเยอะค่ะชุดจะธรรมดาไม่ได้รับรองว่าสนุกแน่นอน
ใช่ฮะ สนุกแน่นอนฮะผม
ตัวมาลีนี่น่ารักมากๆจริงๆแล้วคือไม่เคยเห็นมาลีเล่นอย่างนี้มาก่อนคอยตีภาพไว้เลยขำ
อ่านบทก็สนุกอะครับ
หยาดขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะมาดาม มาดามดันน่าดูมากๆเลยละค่ะ อย่าเชียร์เต็มแรงเลย ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่จะมาสนุกแซ่บฉลอง 43 ปีช่อง 3 ก็ต้องสื่อรักสัมผัสหัวใจภาค 2 ที่ถ่ายกันข้ามปีจนแฟนละครรอใจจะขาดแล้วล่ะค่ะ
ยิ่งแสดงยิ่งเหมือนซุปตาเกาหลีมากๆค่ะล่าสุดซุปตาฟิล์มรัฐภูมิมาเข้าฉากละครสื่อรักสัมผัสหัวใจภาค 2 กับอีก 2 พระเอกเกรทวรินทร์กับหลุยส์สกอตเป็นครั้งแรกหลังจากได้ลองพลังกับ 5 นางเอกจ๊ะไอซ์วาวาคริสซี่แคทมาก่อนแล้วแต่ครั้งนี้บอกได้เลยว่ายากกว่าเข้าฉากกับสาวๆเพราะรุ่นพี่หนุ่มๆในเรื่องอย่างเกรทกับหลุยไม่ปล่อยให้ผ่านไปง่ายๆค่ะโดยแกล้งออกนอกบทตลอดโดยหนุ่มฟิล์มก็ไม่มีหลุดโชว์ฝีมือการแสดงผ่านได้เนียบเนียนสมศักดิ์ศรีปรมาจารย์นอกบทตัวจริงแต่รับรองว่าศึกแห่งการแกล้งนี้ยังไม่จบแค่นี้เข้าฉากครั้งหน้าหนุ่มฟิล์มเตรียมตัวมาเอาคืนมารับมือให้ดีแล้วล่ะค่ะ
รู้สึกไงกับเกรซฮะ
ก็สนุกครับทุกคนเลยมันดีฮาฮาดี
อันนั้นแหละ รั่วๆหน่อย
เออ
ไม่มีค่อยมีสาระ
แล้ววันนี้ <laughs> วันนี้มาเข้าฉากกันวันแรกก็เป็นฉากที่แบบว่าเราต้องปะทะคารมกับเขาเลยเราสองคนอ่ะร่วมมือกันดูแบ่งสีแบ่งสี
อ่าใช่ ใช่ร่วมมือกันเรา ใช่ใช่
แล้วฮาด้วยคือว่าพูดเกาหลีคนหนึ่ง
ใช่พูดจีนคนหนึ่ง
อังกฤษคนหนึ่งพูดจีนคนหนึ่ง
สลับกันมั่วตัวโอเคโอเค
เป็นฉากหนึ่งที่เป็นฉากแอคชั่นแบบ comedy อะครับก็ลองดูกัน
แฟนๆหนังสือคงไม่ผิดหวัง
ครับ ไม่ผิดหวังแน่ๆครับ
นะครับ
ในจอเดียวดีเดียวร้ายแต่นอกจอจัดว่าเป็นกลุ่มนักแสดงรักดีกันทั้งแก๊งเลยค่ะโดยสาวมาปางวิราการหนุ่มเต๋าอดิศรและผู้ประกาศข่าววันใหม่พี่โก้ชาญชัยกายสิทธิ์ประกาศความสำเร็จทางการศึกษาระดับปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยรังสิตสองหนุ่มโก้เต๋ารับจากคณะนิเทศศาสตร์มาปรางจากคณะบริหารธุรกิจสาขาวิชาการเป็นผู้ประกอบการโดยมีหมอกล้องสรวิทย์มาร่วมยินดีด้วยซึ่งสาวมะปรางที่งานชุกอันดับหนึ่งในกลุ่มมีละครถึง3เรื่องดอกอ้อสายขวัญทองเนื้อก้าวเวียงร้อยดาวก็รีบประกาศทันทีว่านาทีนี้พร้อมลุยงานเต็มที่ได้อีกได้อีกค่ะ
ก็ใช้ความพยายามเยอะนะคะ เพราะว่าเรียนไปทำงานไปหนักทั้งสองฝ่าย แต่ว่าก็ขอบคุณมากที่ทั้งพี่ผู้จัดละครนะคะ แล้วก็คนดูคิวที่พยายามจะสรรปันส่วนให้นะคะ ยังไงตอนนี้ว่างแล้วนะคะ <laughs> ก็ละครก็รับได้ตอนนี้1 2 3 7 วัน
ถึงอากาศจะแปรปรวนแต่เหล่าดอกไม้งามที่อาคารมาลีนนท์ก็ยังเปล่งบานแข่งกันแน่นเหมือนทุกปีค่ะ โดยเฉพาะ 2 วันสุดท้ายของการรับสมัครประกวดมิสไทยแลนด์เวิลด์เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา มีสาวงามจากทั่วประเทศมาโชว์โปรไฟล์ดีเด่น เข้ามาสมัครกันรวม 400 คน โดยทีมงาน BEC t e r o รวมทั้งรุ่นพี่อดีตมิสไทยแลนด์เวิลด์หนูสิสิริรัตน์เรืองศรีคอนเฟิร์มว่าแต่ละนางหน้าตาสวยจัด และส่วนใหญ่ไม่เคยผ่านเวทีไหนมาก่อนด้วย ส่วนสูงรูปร่างผิวสว่างเป๊ะ โดยวันพรุ่งนี้จะมีการคัดเลือกผู้สมัครที่คุณสมบัติเข้าเกณฑ์จำนวน 100 คนก่อนจะคัดเลือกให้เหลือ 20 คนสุดท้าย ไปเก็บตัวที่ภูเก็ตและประเทศพม่า และแถลงข่าวเปิดตัวใน 21 กุมภาพันธ์นี้ ในคอนเซปต์งามอย่างมีคุณค่างามสู่สายตาอาเซียน ชิงมงกุฎและของรางวัล 11 ล้านบาทเลยค่ะ
ส่วนตอนนี้ได้เวลาไปสวยตะลึงกับพญานาคีที่สวยที่สุดเจ้าอุราคาในมณีสวาทค่ะ วันนี้อยากต้องลาไปก่อนขอบคุณชุดพิธีกรสวยๆจาก BB และเครื่องประดับจากสเตฟานีชอ สวัสดีค่ะ